Lawabux ร้านบริการรับเติมเกมไม่ว่าจะเป็น Robux ในรูปแบบ ID Pass หรือจะเป็นบริการรับกด game pass แบบต่างๆอีกมากมาย และยังมีบริการกดผลปีศาจอีกด้วยนะแถมยังมีบริการกดเพชรใน map All Star อีกด้วย ที่สำคัญ rate 10หมดเลยสำหรับใครที่อยากสุ่มดวงก็สามารถไปซื้อ toy code ได้เช่นกัน อย่าลืมมาใช้กันเยอะๆนะ ที่ Lawabux เอาแล้วนะครับ สวัสดีครับพบกับผมเรทูเดกันอีกแล้วนั่นเองนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมเรดกับในเกม Roblox ใน map Demonfall Patch 3.5 ที่ทุกคนรอกันบางส่วนก็ว่าได้ ตอนนี้ก็เริ่มหายกันแล้วเนาะแบบบางมันอัปเดตไม่ครบด้วยอะไรด้วยตามที่ผมอุตส่าห์นั่งรอ สุดท้ายอัปเดตช้ามา 6 ชั่วโมงก็ว่าได้แถมอัปเดตไม่ครบอะไรหลายอย่างก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่าจะเอามาครบหมดหรือยังหรือยังไงยังไง แต่ว่าวันนี้เราจะมารีวิว 2 อย่างตามภาพปกก็คือในส่วนตัวพลังรุย string ที่มาใหม่1ท่าอาจจะรีวิวท่าเก่าๆให้ด้วยนะครับพอแล้วก็ตัวบานแมลงอีกหนึ่งท่าที่มาใหม่แล้วก็อาจจะรีวิวอันเก่าๆให้ด้วย เพื่อเป็นการรวบรวมทีเดียวสำหรับการตัดสินใจว่าเฮ้ยจะเอาดีไหมจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปดูคลิปเก่านะครับผมโอเค เพื่อไม่เป็นการที่จะพลาดตัวอัปเดตใหม่ๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมงั้นเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยครับผม Come on โอเค อย่างแรกเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงตัวพลังสีแดงที่ผมใช้หรือคือของ Demon รุยยายแมงมุมนะครับผมเราจะพามาดูท่าใหม่กันเลยลงมา พลังนี้อยู่ในระดับ common เองนะครับผม แล้วก็ตัวพลังใหม่จะอยู่ข้างบนสุดตรงนี้นะครับผมชื่อว่า Sky Rope 3 point นะครับ โอเค เดี๋ยว Sky Rope นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองใช้โดยที่แบบ อยู่มันไม่สามารถใช้ไกลได้นะทุกคนเนี่ยกดแล้วไม่โดนเลย ผมจะให้เขาบล็อกคนหนึ่งนะ แล้วก็ผมจะให้รุ่นพี่ผมเป็นคนหนึ่งเขาที่ AFK อยู่ไม่ได้บล็อก นี่แม่มาละ ผมจะยืนรวมกันยืนรวมกัน ผมไม่อยากรู้ว่ามันจะโดนหมู่ได้ไหมนะ ผมจะเล็งไปอย่างนี้ ปึ๊บ ไม่หมู่นะครับ โดนได้คนเดียวแถมโดนบล็อกได้ด้วยท่าใหม่ ผมรู้สึกว่าเสียดายนิดนึงนะ เพราะตัวเนี้ยในสองตัว skill ตัวนี้นะครับผมมันค่อนข้างที่จะแบบใช้ไม่ค่อยได้ คิดว่ามันจะเป็นท่าในการเคลื่อนที่มากกว่า แต่ผลปรากฏว่าเป็นท่าในเชิงของตัว skill damage เพิ่มแทนนะครับทำให้ตัวมัน skill เอาตัวรอดมันอาจจะยากอะผมว่านะมันผลักศัตรูออกก็จริงแต่มันไม่ได้มี iframe หรือ movement ที่ค่อนข้างที่จะดีเวอร์เดี๋ยวผมจะลองรีวิวอีกทีนึงแบบไม่บล็อกนะครับว่าแรงแค่ไหนกันเชียวนะโอเคงั้นเดี๋ยวระหว่างนี้รอ cooldown skill นะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า damage มันจะเท่าไหร่อันนี้ไม่บล็อกนะครับระยะจะอยู่กลางๆใกล้ๆนะครับประมาณนี้อ่ะ ตึบ มี fall damage ด้วยนะครับที่เห็นจากเลือดด้านซ้ายบนนะไม่รู้ว่าแรงเท่าไหร่ตอนดึงแรงระดับหนึ่งแล้วก็ลงร่วงลงมาเจ็บมาก จากที่เห็นเลือดลดนี่ผมรู้สึกว่า ไม่ทราบว่า max HP เขาเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าใช้อาจจะรุนแรงนะเพราะผลจากการใช้ fall damage นะครับผม damage เท่าไหร่พอจะได้ไหม15ตอนถึงตอนดึงแล้วก็ร่วงอีก25โอ้ ก็รวมๆก็คือประมาณ40 damage แต่ว่ามันก็จะมี heal ขึ้นมาด้วยนะทุกคนที่เห็นนะมันจะแบบมี heal ขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างนี้ระหว่างช่วงแต่ว่ารวมๆก็คือมี2 hit damage นะครับผมโอเคนี่ก็คือ skill ใหม่ของตัวลุยยายแมงมุมนะครับส่วน skill เก่าผมจะรีวิวไปทีละท่านะครับมาท่าแรกนะผมเป็นท่าข่วนนะครับผม String Claw สามารถเจาะบล็อกได้อ่ะเดี๋ยวทำให้ดูบล็อกเลย นี่ครับเจาะบล็อกได้ แล้วก็ผลักศัตรูออกท่าที่2อันนี้โดนบล็อกได้นะครับดังนั้นจะไม่ให้เขาบล็อกแล้วกันปล่อย จะทำการดึงศัตรูมาหาเรานี่ ท่าที่3นะครับก็โดนบล็อกได้โดนบล็อกได้ธรรมดานิ่งไว้โดนบล็อกได้ นี่เห็นไหมแต่ว่าจะโดน damage เหมือนกันนะส่วนท่าที่4เจาะบล็อกนะครับผมมา นี่รวมๆตัวนี้มีท่าเจาะบล็อก2ท่าและไม่เจาะบล็อกทั้งหมด3ท่าในปัจจุบันนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวรีวิวของตัวปลาแมลงกันต่อเลยครับผมมา let's go โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูรีวิวปลาแมลงท่าใหม่นะครับผมจะมีชื่อว่าเดี๋ยวขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะ ตัวปลาแมลงท่าใหม่จะมีชื่อว่า Fifth Form หรือคือท่าที่5 Dance of the Bee Sting นะครับผม ไอเขาเรียกว่าเข็มตรงผึ้งอ่ะการแทงของผึ้งอะครับผม Bee Sting มันไอคือเข็มที่มันแทงโอเคประมาณนั้นเดี๋ยวเรามาดู skill ใหม่เหมือนจะโดนบล็อกได้นะครับดังนั้นผมจะรีวิวแบบว่า ไม่โดนบล็อกก่อนเลยแล้วกันมา ระยะจะอยู่ระดับกลางๆนะครับผมนี่นะครับ damage ประมาณ18แถมติดพิษมาเลยลดไปถึง20แล้วตอนนี้โอ้เหลือ197จาก220ติดพิษหนักมาก รวมๆมันเลยกลายเป็นว่าประมาณ23 damage ก็ว่าได้นะครับอันนี้คือติดพิษถี่ขนาดผมรีเลือดสู้แล้วนะ นี่ก็คือโดนเป็นท่ามาใหม่นะผมพุ่งแทงแถมแต่ข้อเสียคือโดนบล็อกได้ครับผมก็ตามที่รู้ๆกันนะครับมันโดนบล็อกได้ดังนั้นผมจะให้ทำการรีวิวท่าอื่นไปก่อนทีละท่ามา ท่าแรกนะผมเป็นท่าอะไรนะแทงใช่ไหม เดี๋ยวผมจะ บล็อกดูเลยนะครับว่ามีท่าไหนเจาะบล็อกได้บ้างมา อันนี้ถ้าบินขึ้นมาเนี่ยครับผมสามารถล็อกเป้าศัตรูได้แต่ข้อเสียคือโดนบล็อกได้ตัวของปลาแมลงนะครับผมท่าต่อไป จะเป็นในส่วนของการแทงรัวๆซึ่ง โดนบล็อกได้แต่ถ้าเกิดโดนจริงๆก็จะเจ็บหนักเอาเรื่องครับผมท่าต่อไป เป็น iframe สามารถหลบหลีกการโจมตีระหว่างโดน combo ได้นะครับผมและท่าที่4เหมือนจะเจาะบล็อกได้นะครับอันนี้ไม่มั่นใจว่า ใช่หรือเปล่าแต่เมื่อกี้เหมือนผมกดบล็อกเลยอาจจะปล่อยไว้อยู่ไม่รู้ แต่น่าจะเจาะได้แถมเป็นท่าที่แรงอยู่นะครับผมและท่าที่5นะครับเดี๋ยวจะลองบล็อกนะไม่รู้ว่าคุณดาวติดบล็อกนี่บล็อกได้นะครับผม นี่ก็คือตัว skill ทั้งหมดที่มาใหม่ของเกมนี้นะครับผมหากอยากเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะทำการเป็นการรีวิวในส่วนของตัวดากิให้นะผมเป็นคลิปแยกนะเพราะว่ามันจะเป็น skill ใหม่ทั้งเซตเลยแต่ตัวนี้จะมารีวิวแค่ท่าใหม่ของแต่ละอันเฉยๆนะครับผมหากใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนซายโยนาก็บายสาระอยู่ครับแล้วเจอกันใหม่ไม่ช้าก็เลยครับผมแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
帰ろうよ。お家の中には私だけの秘密の楽園。部屋着に着替えて YouTube BGM にカップラーメン食べてイベント走り切るんだ。お風呂に入って尺数えて。